โอ้ สวยมาก ทำไมถ่ายหิมะแล้วมารู้สึกเป็นมืดๆก็ไม่รู้ แต่ถ่ายในป่าแจ้งๆ งงเหมือนกันละ กล้องเนี่ย มืดกว่าตัวจริงอีก แต่เวลาเราไปถ่ายในป่ามืดๆอะ ดันสว่างขึ้นมางั้น เดินชมป่าในขณะที่หิมะตกลงมาเมื่อวานนี้ โอ้ ดู สวยสุดๆ กินได้นะทุกคน เย็นมาก ลมพัดมาตะกี้ หิมะร่วงป๊อแปะป๊อแปะ โอ้ งาม นู่น ไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ย กินได้ เรากินตรงเนี้ย แต่อย่าไปกินอันข้างล่างนะ เพราะว่ามันมีหมาฉี่หรือว่ามีอะไรฉี่ใส่ หมายถึงว่าชิมได้นะ ไม่ใช่ว่า มันก็ไม่มีอะไรเหมือนฝนนะ ที่ตกลงมาแล้วก็กินได้ อาจจะมีเปื้อนมั่งนะ เหมือนกับนกที่บินฉี่อยู่ข้างบน แล้วก็ทำอะไรอยู่ข้างบนลงมา ก็คงจะมีเหมือนน้ำฝนแหละ แต่เราก็ไม่ได้กินเยอะ ชิม เด็กๆนะชอบเนี่ย เขาไปโรงเรียนเขาไปกินนะเนี่ย ลูกเราทุกคนแหละ วันนี้สนุกกันเลยแหละ เด็กเขาจะกินหิมะ เล่นกันแล้วก็กินไปด้วย กินหิมะไปด้วย เราดีใจไม่หาย แม่เก่งกลับมาแล้ว แล้วพาลูกกลับมาด้วย เขาจะมาคลอดลูกทิ้งไว้ เลิศมาก เราถ่ายตะกี้มันยาวไป เราก็เลยตัดออก มาถ่ายคลิปใหม่ คลิปใหม่ คลิปใหม่ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจ เราลงกลับไปตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าเป็นฝั่งที่โน้นตะกี้ที่เรา เห็นรอย แม่เก้งกับลูกน้อยๆของเขา ที่คลอดใหม่ ที่คลอดใหม่ ก็กลับบ้านแล้วดีใจจังเลย เดินกลับมาทางเดิมนะเราตรงนั้นมัน หิมะลงแล้วไม่มองไม่เห็นทาง ลื่นอันตรายเขามันชันฝั่งนี้ เราเลยต้องกลับมาทางเดิม เพื่อที่จะไป โอ้จะดูทุกคน ชนนะ เขาลงมา หิมะ เห็นไหม เข้าไปในป่าสนแล้วไม่ค่อยมีหิมะ มันนั่นนะ กิ่งสน มันกั้นไว้ไม่ให้หิมะลงมา อยู่ฝั่งนี้ตะกี้ แต่ตะกี้เห็นตะลุมบอลกันอยู่ตรงนั้น ฝั่งนั้นแม่ก็ขึ้นมาฝั่งนั้น ลูกเขาก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแสดงว่าอยู่แถวนี้ เด็กๆ อาจจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ เราก็จะไม่ไปใกล้นะ เพราะว่าตะกี้เราเห็นรอยอยู่ข้างล่าง เราก็จะมาอีก เป็นบริเวณที่เขาอยู่นี่แหละ ใกล้บ้านเรา ที่เขามาคลอดลูกไว้ใกล้ๆคนอย่างนี้มันปลอดภัยอีกอย่างนะ เพราะว่า ปลอดภัยจากหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกส่วนมากก็มีมันมีอยู่เห็นไหมที่สะกดรอยตามที่เราเห็นรอยตะลุมบอลกัน กับเด็กๆอ่ะ แล้วก็ อาจจะไป พยายามทำอะไรเขานั่นแหละ แล้วก็สะกดรอยตามแม่เขาไปนั่น เดินวนไปวนมาแม่เขาก็หลอกล่อนะทุกคน วนไปวนมา แล้วก็ทำให้ หมาป่ามันงง กลิ่นไงทำกลิ่นให้วนไปวนมา เด็กๆน่าจะดูตรงนั้น ฝั่งทางโน้น เพราะว่าแถวนี้ก็ไม่มีทางออกมาแล้ว ฝั่งข้างล่างนู้นเขาก็ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นมีบริเวณเดียวที่เขาจะอยู่ ณ ตอนนี้ก็คือ เนี่ย บริเวณ 500 เป็นวงกลม 500 เมตร แถวๆนั้น 1,000 เมตร แถวนี้แหละ เขาหลบนะทุกคน เขาจะไม่เห็นให้ผู้คนเห็นนะ เด็กก็หลบเก่งเหมือนกันนะ เห็นแต่แค่รอยนั่นแหละ เห็นตัวเขานี่ยากมาก เห็นแค่รอย ไม่มีเลยเห็นไหม ไม่มีรอยแม่เขาก็ไม่มีฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้น เขาปกป้องลูกเขา มาให้นมให้อะไร ให้กินนมแล้วก็เดินหนีไปหากินหญ้า ถึงเวลาเขากลับมาให้นมอีก นี่เราจะลงวนไปฝั่งนี้นิดนึง หิมะลงแล้ว เดินไปเดินมาเราก็งงเหมือนกันล่ะ เราก็ไม่อยากไปรบกวนเขาตรงนั้น <laughs> เผื่อเขาอยู่ แต่ว่ามันไม่มี เขาอยู่ฝั่งนี้มากกว่าแล้วอะเพราะรอย ถ้ามีมาฝั่งนี้รอยก็ต้องเดินมาตามหิมะ เพราะมันมองเห็นง่ายเลย มันไม่มี โอเคทุกคน เราปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ